ตื่นตื่นมีเรื่องให้เผือกกันอีกแล้ว เมื่อสตรีมเมอร์สุดห้าวแอบสตรีมเกมเถื่อนของปูนิน หรือว่า Nintendo แบบไม่สนโลก โดนเตือนให้หยุดก็ยังมีหน้ามึนทำมันต่อไปอีก แถมยังส่งจดหมายเย้ยกลับ ประมาณว่ากูมีช่องสำรองเป็นพัน จะแจ้งให้ลบกี่ครั้งก็ทำได้ทั้งวัน งานนี้ปู่นินเลยไม่ขอทน จัดหนักฟ้องร้องค่าเสียหายแบบจุกๆ 7.5 ล้าน หรือประมาณ 265 ล้านบาทไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร พี่แกจะหยุดห้าวหรือไม่ ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ 3 รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย และตอนนี้เรามีโปรเปิดตัวด้วย ซื้อ 3 ซองเหลือแค่ 79 บาท และ 3 กระปุกแค่ 2,999 บาทเท่านั้น รีบเลยก่อนที่จะหมดโปรโมชั่นนะครับ โดยข่าวล่าสุดทาง Nintendo ทำการยื่นฟ้องร้องต่อชายที่ใช้ชื่อว่า Every Game Guru สตรีมเมอร์ชาวอเมริกันที่ถูกกล่าวหาว่าได้ละเมิดลิขสิทธิ์เกมของปูนิน โดยการสตรีมเนื้อหาของเกมที่พวกเขายังไม่วางจำหน่ายอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมา เจสซี่ได้ใช้ช่องทางสตรีมมิ่งหลายแห่ง เช่น YouTube Twitch และก็ Kick สำหรับการไลฟ์สตรีมการเล่นเกมของค่าย Nintendo ที่ยังไม่ถูกวางจำหน่าย ดังนั้นการกระทำของเขานั้นไม่เพียงแต่จะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของปูนินอย่างชัดเจน แต่มันยังส่งผลกระทบต่อแผนการตลาดของบริษัท ที่มีการจัดทำอย่างรอบคอบ ตามรายงานที่ปูนินได้ฟ้องร้องในสหรัฐโคโลราโด Nintendo ระบุว่าเจสซี่นั้นได้ใช้ account สำรองหลายช่อง ในการสตรีมซ้ำเกมที่ถูกละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆ มากมาย และถึงแม้ว่าทางบริษัทจะส่งจดหมายเพื่อขอให้อีกฝ่ายลบเนื้อหาเหล่านี้ออกไปแล้วหลายครั้ง แต่เจสซี่ก็ยังคงท้าทายคำสั่งของปูนินอย่างต่อเนื่อง โดยเขาทำการส่งจดหมายกลับไปยังบริษัท พร้อมแนบคำยั่วยุและล้อเลียน Nintendo โดยอ้างว่าเขานั้นมีช่องสำรองเป็นพันช่อง และสามารถทำแบบนี้ทั้งวัน ทำยังไงพวกเองก็หยุดเขาไม่ได้หรอกแหม่ฟังจากคำพูดและการกระทำของเจ้าตัวแล้ว ก็ดูเหมือนจะไม่รู้สึกเกรงกลัว ต่อการดำเนินคดีทางกฎหมายใดๆจากปูนินเลยด้วยซ้ำจะเรียกว่าท้าทายอำนาจมืดก็คงจะไม่ผิด นอกจากนี้หลังจากที่ช่อง YouTube ของเจสซี่ที่เขาใช้มันเพื่อสร้างรายได้จากการสตรีมเกมเถื่อนพวกนี้กำลังถูกปิดตัวลงจากคำสั่งของปูนิน เขาก็ได้ไปค้นหาวิธีใหม่ เพื่อทำเงินจากการกระทำผิดกฎหมายของตัวเองอีกครั้ง โดยเพิ่มลิงก์บัญชี Cash App ลงในสตรีมของตัวเอง เพื่อให้ผู้ชมสามารถส่งเงินสนับสนุนให้กับเขาได้โดยตรง นั่นเท่ากับว่าเขายังคงพยายามหาประโยชน์จากการสตรีมเกมของปูนินอยู่ แม้จะถูกเตือนและดำเนินการลบเนื้อหาไปแล้วหลายครั้งก็ตาม เจสซี่ถูกกล่าวหาว่าใช้ emulator เถื่อนเพื่อเล่นเกม Nintendo Switch อย่างผิดกฎหมาย โดยเกมเหล่านี้มาจากการดึงข้อมูลจากเครื่อง Nintendo Switch ที่ถูกแฮ็กไป หรือไม่ก็ดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้ร้ายแรงมากยิ่งขึ้นเลยก็คือ การที่เจสซี่ไม่เพียงแต่ใช้ซอฟต์แวร์เถื่อนด้วยตัวเองเท่านั้น แต่เขายังแจกจ่ายลิงก์ไปยัง emulator รวมถึงคีย์ถอดรหัสลับ และแหล่งเก็บข้อมูลสำเนาเกมละเมิดลิขสิทธิ์ให้กับผู้ชมของเขาอีกด้วยสำหรับคีย์ถอดรหัสลับ หรือที่เรียกกันว่า Prod Key มันก็คือชุดรหัสเฉพาะที่ Nintendo ใช้ในการปกป้องไฟล์เกมของตน รหัสเหล่านี้ทำหน้าที่ถอดรหัสข้อมูลในเกมที่ถูกเข้ารหัสไว้ เพื่อให้สามารถเล่นเกมได้บนเครื่อง Nintendo Switch เท่านั้น ถ้าหากไม่มีคีย์นี้ ไฟล์เกมก็จะไม่สามารถเปิดหรือเล่นได้ เนื่องจากข้อมูลยังคงอยู่ในรูปแบบที่ไม่สามารถอ่านได้ ในกรณีนี้การที่เจสซี่และผู้ใช้บางคนสามารถเข้าถึง portkey อย่างผิดกฎหมาย ถือเป็นการหลีกเลี่ยงระบบป้องกันของ Nintendo อย่างชัดเจน โดยคีย์เหล่านี้มักจะได้มาจากการแฮ็กเครื่อง Nintendo Switch หรือไม่ก็ได้มาจากแหล่งออนไลน์ที่ผิดกฎหมาย และถูกนำไปใช้ใน emulator เถื่อนเพื่อถอดรหัสไฟล์เกม และเล่นบนอุปกรณ์ที่ไม่รับอนุญาต เช่น PC หรือ Mac นั่นเอง ซึ่งเท่ากับว่าการกระทำในครั้งนี้ของเขา เปรียบเหมือนกับการที่ตัวเองได้มอบเครื่องมือทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับการละเมิดลิขสิทธิ์ให้กับผู้คนทั่วโลกโดยตรง นอกจากนี้เขายังโอ้อวดผ่านโลกออนไลน์อย่างมั่นใจว่าเขานั้นอยากช่วยเหลือทุกคนให้สามารถเล่นเกมของ Nintendo ได้แบบฟรี ไม่ต้องเสียเงิน และได้เล่นมันก่อนใครเพื่อน ซึ่งถือเป็นการสนับสนุนการละเมิดลิขสิทธิ์อย่างเปิดเผย จากการกระทำทั้งหมดของเจสซี่นั้น ปู่นินระบุว่ามันส่งผลทำให้เกิดความเสียหายต่อรายได้ และชื่อเสียงของพวกเขาเป็นอย่างมาก ข้อมูลจาก Twitch Tracker ระบุว่าเจสซี่หรือว่า Every Game Guru มีจำนวนผู้ชมเฉลี่ยที่ประมาณ 17 คน และในช่วงที่มียอดผู้ชมสูงสุดอยู่ที่ราว 118 คน ซึ่งอาจจะดูเหมือนจำนวนผู้ชมที่ไม่ได้มากนักเมื่อเทียบกับสตรีมเมอร์คนอื่นๆ อย่างไรก็ตามปัญหาไม่ได้อยู่ที่จำนวนของผู้ชม แต่ยังรวมถึงผลกระทบจากการเผยแพร่เนื้อหาของเกมก่อนวันวางจำหน่ายอีกด้วย ตามที่ Nintendo ได้ระบุเอาไว้ พวกเขาบอกว่าการที่เจสซี่สตรีมเกมที่ยังไม่ออกสู่ตลาด และยังไม่ถูกวางจำหน่าย ส่งผลทำให้เนื้อหาและรายละเอียดของเกมนั้นๆ ถูกเปิดเผยออกมาล่วงหน้า ในกรณีนี้อาจส่งผลกระทบต่อแฟนๆ ที่กำลังตั้งตารอคอยเกมเหล่านี้ให้สูญเสียความรู้สึกที่ตื่นเต้นไป เพราะว่าเนื้อหาสำคัญของเกมได้ถูกเปิดเผยออกมาก่อนแล้ว นอกจากนี้การสตรีมเกมพวกนี้เองอาจจะส่งผลกระทบต่อการตลาดของ Nintendo ทาง Nintendo ยังระบุอีกว่าการละเมิดลิขสิทธิ์ก่อนที่ตัวเกมจะมีการวางจำหน่าย เป็นการสร้างความเคยชินในการละเมิดลิขสิทธิ์ให้กับคนอื่นๆ และทางผู้ชมหลายคนรู้สึกว่าการดาวน์โหลดเกมที่ยังไม่วางจำหน่ายมาเล่นนั้น ถือเป็นเรื่องปกติ โดยที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องรอวันวางจำหน่ายจริง และไม่ต้องเสียเงิน พวกเขายังประเมินเพิ่มเติมด้วยว่าการกระทำเหล่านี้ ส่งผลทำให้เกิดความเสียหายเป็นมูลค่าจำนวนหลายล้านเหรียญจากยอดขายเกมที่ลดลง ทั้งในส่วนของเกมที่พัฒนาโดย Nintendo และเกมของบริษัทในเครือของพวกเขา ที่มากไปกว่านั้นก็คือการละเมิดลิขสิทธิ์ที่เกิดขึ้นก่อนวันวางจำหน่าย ก็จะทำให้ผู้บริโภคที่ปฏิบัติตามกฎหมาย ได้รับผลกระทบจากการเห็นสปอยเนื้อหาเกมบนแพลตฟอร์มต่างๆ และพวกเขาก็อาจจะเสียความรู้สึกที่ได้เล่นเกมนั้นครั้งแรก และไม่รู้สึกถึงความตื่นเต้นที่พวกเขาจะได้รับเมื่อได้สัมผัสเกมเหล่านั้นด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก จากประเด็นทั้งหมดนั้นทำให้ Nintendo เรียกร้องค่าเสียหายกับอีกฝ่ายเป็นจำนวนกว่า 150,000 เหรียญหรือประมาณ 5.3 ล้านบาทไทยสำหรับการละเมิดลิขสิทธิ์ในแต่ละครั้งของเจ้าตัว บวกกับจำนวนเงิน 2,500 เหรียญหรือประมาณ 89,000 บาทสำหรับการละเมิดกฎหมายเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงระบบ และการค้าขายซอฟต์แวร์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ ซึ่งรวมทั้งหมดแล้วเจสซี่ทำการละเมิดข้อกำหนดในส่วนนี้ของ Nintendo มากกว่า 50 ครั้ง ดังนั้นแล้วค่าเสียหายที่ปูนินเรียกร้องไปนั้นก็อาจจะสูงถึง 7.5 ล้าน หรือประมาณ 256 ล้านบาทไทย หรือไม่ก็ Nintendo อาจจะเรียกร้องค่าเสียหายจริงตามที่พวกเขาสามารถพิสูจน์ได้ในการพิจารณาคดีเพิ่มเติมนั่นเอง นอกจากนี้ปูนินยังเรียกร้องให้ดำเนินการยึด และทำลายอุปกรณ์ที่สตรีมเมอร์คนนี้ใช้ในการหลีกเลี่ยงการป้องกันลิขสิทธิ์ของ Nintendo ทั้งหมด เพื่อเป็นการยุติไม่ให้มีการใช้ซ้ำในอนาคต ในกรณีนี้หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการเล่นเกมผ่าน emulator อาจทำให้ถูกฟ้องร้องได้ แต่ในความเป็นจริง Nintendo ไม่ได้ฟ้องร้องผู้เล่นที่ซื้อเกมอย่างถูกต้อง และใช้งานคีย์ถอดรหัสที่เป็นของตน แต่การฟ้องร้องในกรณีเหล่านี้จะมุ่งเป้าไปที่การใช้ emulator เถื่อน ซึ่งผ่านการแฮ็กและออกแบบมาเพื่อละเมิดมาตรการป้องกันทางเทคโนโลยีของ Nintendo ผู้ที่ซื้อเกม Nintendo อย่างถูกต้อง และเป็นเจ้าของมัน สามารถใช้คีย์ของตัวเองเพื่อใช้เล่นเกมใน emulator ได้ เหมือนกับในกรณีของผู้เล่นที่ต้องการจะเล่นเกมของตัวเองบนอุปกรณ์อื่น เช่น PC หรือ Mac ดังนั้นการกระทำพวกนี้ไม่ได้ถือว่าผิดกฎหมาย ตราบใดที่ emulator ที่ใช้งานนั้นไม่ได้ถูกดัดแปลงเพื่อข้ามมาตรการป้องกันของ Nintendo นั่นเอง สิ่งที่ทำให้กรณีนี้ต่างออกไป คือการใช้ emulator เถื่อน ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงระบบการป้องกันของ Nintendo และมักต้องใช้คีย์ที่ได้มาอย่างผิดกฎหมาย เช่นการแฮ็กเครื่อง Nintendo Switch หรือดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ เพราะการใช้ emulator ลักษณะนี้ไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ในตัวเกม แต่ยังละเมิดมาตรการทางเทคโนโลยีที่ Nintendo สร้างขึ้นเพื่อปกป้องเกมและเครื่องเล่นของตน ดังนั้นหากเพื่อนๆเป็นเจ้าของเกม Nintendo อย่างถูกต้อง และใช้งาน emulator ที่ไม่ได้ผ่านการแฮ็กหรือดัดแปลงเพื่อข้ามระบบป้องกัน ก็จะไม่มีปัญหาทางกฎหมายแต่อย่างใด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้ emulator เถื่อนแล้วก็จะเข้าข่ายการผิดกฎหมายในทันที และเป็นเป้าหมายหลักของการฟ้องร้องในกรณีนี้นั่นเอง ฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นแล้วว่า Nintendo นั้นให้ความสำคัญกับการปกป้องลิขสิทธิ์ของพวกเขามากขนาดไหน โดยการฟ้องร้องในครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของการต่อสู้กับการละเมิดลิขสิทธิ์ที่มีมาอย่างยาวนานของ Nintendo เพราะที่ผ่านมา Nintendo เคยฟ้องร้องผู้สร้าง และผู้ใช้ emulator เถื่อนหลายราย ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงแกรี่โบเซอร์ สมาชิกของกลุ่มแฮกเกอร์ที่ใช้ชื่อว่า Team Xecuter ซึ่งเคยผลิตอุปกรณ์สำหรับการละเมิดลิขสิทธิ์ของเครื่องเกม Nintendo มาแล้ว จนทำให้เขาต้องเผชิญการฟ้องร้องอย่างหนักหน่วงในเวลาต่อมา และจากเหตุการณ์นั้นทำให้โบเซอร์ถูกตัดสินจำคุกสูงถึง 40 เดือน และต้องจ่ายค่าปรับถึง 14.5 ล้านเหรียญ หรือประมาณ 514 ล้านบาทไทย และถึงแม้ว่าในปัจจุบันเขาจะได้รับการปล่อยตัวจากคุกแล้ว แต่เขาก็ยังต้องทำงานชดใช้หนี้จำนวนนับล้านให้กับปูนินต่อไป นอกจากนั้นก็ยังมีในกรณีของโทปิกเฮสผู้พัฒนายูสุที่ยอมจ่ายเงินชดเชย 2.4 ล้านเหรียญหรือประมาณ 85 ล้านบาทให้กับปูนิน บวกกับกรณีของริวจิน ซึ่งถูกยุติการพัฒนาทันที หลังจากที่พวกเขาถูกปูนินดำเนินคดีทางกฎหมาย เรียกได้ว่าเข้มงวดกันสุดทางเลยจริงๆ แต่เท่าที่ฟังมาพวกเราก็น่าจะพอเข้าใจกันแล้วครับว่าทำไม Nintendo ถึงเข้มงวดมากขนาดนี้ ก็ดูแต่ละเคสสิแอบเหนื่อยใจแทนเหมือนกัน รายงานยังระบุเพิ่มเติมอีกว่า ตอนนี้เจสซี่ หรือก็คือพ่อหนุ่มสุดห้าวท้าทายอำนาจมืดของเราในครั้งนี้ ยังไม่ได้มีการออกมาตอบสนองต่อการฟ้องร้องที่เกิดขึ้น โดยเขานั้นไม่ได้มีการออกมาปฏิเสธ หรืออธิบายเหตุผลใดๆ เกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่เขาต้องเผชิญ ดังนั้นทำให้ในตอนนี้ก็คือต้องรอฟังสถานการณ์ต่อไป สรุปแล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มงวดของ Nintendo ในการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญา และผลงานของตัวเองเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในกรณีไหนก็ตาม แต่การดำเนินคดีความทั้งหมดที่เกิดขึ้น จะต้องส่งผลกระทบเป็นอย่างมากต่อวงการเกม และผู้เล่นทั่วโลกในระยะยาวอย่างแน่นอน เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ